อัศรามุอะัยคุมค่ะมาอ่านกุร่านแปลไทยกันนะคะสูรเราะที่สองอัานปากระลาะคลิปที่39สูเรที่สองอันปากระลาะสถานที่ประธานสูรเราะเมืองมดีนะมีทั้งหมดจำนวน286อยายะคลิปนี้เป็นอายะที่36อายะที่36

และได้นําเขาทั้งสองออกจากสภาพที่เคยอยู่และเราได้ประกาศว่าเจ้าทั้งหมดจงออกไปจากที่นี่เจ้าต่างเป็นศัตรูกันและเจ้าจะมีที่พักและปัจจัยยังชีพบ,บนโลกชั่วระยะเวลาหนึง่งอธิบายเพิ่มเติมที่50ของประโยคที่ว่าเจ้าทั้งหมดจงออกไปจากที่นี่เจ้าต่างเป็นศัตรูกัน นั่นคือซาตานจะเป็นศัตรูของมนุษย์และมนุษย์จะเป็นศัตรูของซาตานความจริงที่ซาตานพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะล่อลวงมนุษย์ออกจากหนทางของอันเลาะไปยังหนทางแห่งการทำลายนั้นเป็นข้อพิสูจน์อันชัดเจนอย่างหนึ่งว่ามันเป็นศัตรูตัวฉกาจของมนุษย์ในอีกด้านหนึ่งความมีมนุษยธรรมของมนุษย์ก็ต้องการให้มนุษย์ต่อสู้กับซาตาน ในฐานะที่มันเป็นศัตรูแต่มันเป็นเรื่องน่าสงสารที่มนุษย์ได้ถูกซาตานมารร้ายหลอกลวงจนเขาเริ่มที่จะเอามันมาเป็นเพื่อนอย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าความเป็นศัตรูต่อกันของทั้งสองฝ่ายจะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นมิตรภาพระหว่างกันมันเพียงแต่หมายความว่ามนุษย์ได้ถูกหลอกลวงโดยศัตรูของเขา และติดกับดักที่มันได้วางไว้จบอายะที่36ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากชั้นแม้เพียงหนึ่งองค์การนบีมูฮัมมัดซอลลัลล,ลอฮุอะลัยฮิวะสลัมแบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือตัฟิมูลกุรอานความหมายคำพีอันกุรอานอธาธิบายโดย มาา w นาา a ย,ยิ y อบุลอาลามาดููดีแปลโดยบรรจงบินกาซันศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพเล่มที่หนึ่งหน้าหกสิบขออันลอบประทานพรแด่ผู้จัดทําหนังสืออันห้ามดูลินละอัสลามุมอะัยคุมค่า